วันไหนที่ทำงานกลับมาจากสภาประชุมดึกๆพี่พิมพ์ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็มากอด แล้วมดตะไนแปลว่าอะไรคะมดตะไน
เบอเบ
ปอเปใช่ไหมคะ แล้วฮัจจิเมมาสเตะแปลว่าอะไรคะ จิเมมาสเตะว่ายินดีที่ได้รู้จัก พิธาลิ้มเจริญรัตน์วันนี้มาในฐานะที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ ต้องมีความเข้าใจนะครับการที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะแยกทางกันก็ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบครอบครัวแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกสาวมีความสุขได้เพราะฉะนั้นถ้าเรา เข้าใจทางจุดนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นไปในทางบวกเป็นในทางที่ดีได้ ตลกตรงที่ว่าเด็กอายุ3 ขวบเนี่ยเขารู้อารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่เขานะ วันไหนที่ทำงานกลับมาจากสภาประชุมดึกๆกลับมาปุ๊บเนี่ยพี่พิมพ์ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็มากอดการกอดลูกของลูกสาวผมเนี่ยก็จะเรียกว่าการชาร์จแบต ให้พ่อก็จะวิ่งมาแล้วก็กอดพ่อจากข้างหลังแล้วก็ถามพ่อว่าเหนื่อยไหม ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเด็ก3 ขวบจะทำอย่างนี้ได้แล้วก็ตบท้ายด้วยการขอของเล่นหรือขอขนมหรือขออะไรสักอย่าง ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติ Associate International School ครับ อันที่หนึ่งเลยคือใกล้บ้าน ผมเลือก convenience over curriculum คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าเราจะเอาโรงเรียนใกล้บ้านเราจะไม่ให้ลูกเรา รถติดอยู่บนถนน2 ชั่วโมงอันที่สองเลยก็คือว่าเขาอยู่แล้วเขามีความสุขอยู่แล้วเขาชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครอบครัวที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบผมว่าบรรยากาศหรือว่าคุณครูหรือว่าเพื่อนฝูงที่โรงเรียนเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะมาช่วยแก้ปัญหาแล้วก็เติมเต็มอะไรเรื่องพวกนี้ให้ตัวพี่พิมพ์ได้สุดท้ายก็คือโรงเรียนที่เขาชอบ ก็คือพาไปแล้วก็ไปดูตั้งแต่เช้าปกติเขาจะคุณพ่อคุณพ่ออยากกลับบ้าน ก็มีโรงเรียนที่เขาเลือกเนี่ยที่วิ่งเล่นที่ดูแลแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านพ่อบอกกลับบ้านไหมบอกยังไม่อยากกลับเพราะว่ามันมีที่เล่นให้เยอะมันมีที่วิ่งมันมีกระจกอยู่บนชั้น2ที่มองลงมาเห็นถึงชั้นล่างมันมีสไลเดอร์พิเศษที่ทำให้เขาอยากจะอยู่มากที่สุด ให้เป็นคนธรรมดาครับแล้วก็ให้เป็นตาม ธรรมชาติมากที่สุด